ผู้หญิงคนนี้มักทำอะไรที่เกินความคาดหมาย เธอทำทุกๆอย่าง เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจจากผม เธอบอกว่าผมตรงสเปค และอยู่ๆเธอก็เข้ามาขอผมแต่งงาน ยังใช้สัญญาณดาวเทียม เพื่อตามหาผม เธอคอยตามผมอยู่ตลอดเวลา ทุกๆที่ที่ผมไป แล้วยังเอากุญแจรถมาให้ สร้างรูปปั้นเป็นตัวผม เพื่อตกแต่งไว้ที่บ้านของเธอ แถมยังภูมิใจมากอีกด้วย ตอนที่เธอบอกจะทำแผลให้ผม ก็มาทำให้ผมกลายเป็นมัมมี่ เออ เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย สร้างเรื่องเก่งจริงๆ แต่พอเห็นเธออยู่กับผู้ชายคนอื่น และเห็นเธอดูมีความสุขกับเขา ผมกลับรู้สึกไม่โอเค เอาซะเลย อย่าบอกนะว่านี่คือความรัก สามารถติดตาม Take My Money ทางเว็บตูนได้ทุกวันพฤหัสบดี